สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคน วิชาการงานอาชีพ สอนโดยครูแอน ครูสุภาวดีภูสุมาศค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่หนึ่ง เรื่องบ้านน่าอยู่กันนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนกันเป็นครั้งสุดท้ายของหน่วยนี้แล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การล้างแก้วน้ำนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเรียงลำดับขั้นตอนการล้างแก้วน้ำได้ นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการล้างแก้วน้ำได้อย่างเหมาะสมกับชนิดของการใช้งาน นักเรียนตระหนักถึงการแบ่งเบาภาระหน้าที่ในการล้างแก้วน้ำค่ะ เรามาเริ่มด้วยคำถามกันก่อนนะคะ นักเรียนเคยช่วยพ่อหรือแม่ล้างแก้วน้ำหรือไม่คะ นักเรียนบางคนนะคะ อาจจะเคยหรือยังไม่เคยช่วยผู้ปกครองล้างแก้วน้ำเลยนะคะ อ่า คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ที่เคยล้างแก้วน้ำเนี่ยช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่านักเรียนมีวิธีการล้างแก้วน้ำอย่างไรบ้าง นักเรียนช่วยมาเล่าประสบการณ์จริงๆนะคะ ให้เพื่อนที่ไม่เคยได้ล้างแก้วน้ำเนี่ยนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะลูก อ่า ใครอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังยกมือเลยค่ะเด็กๆ อ่า เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังเพื่อนเล่าประสบการณ์ไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันสนุกๆนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพ และก็แถบประโยค การล้างแก้วน้ำนะคะ จากนั้นเราจะไปเล่นเกมการศึกษาออนไลน์กันค่ะ เกมนี้เป็นเกมเขาวงกตนะคะ จับเพื่อจับคู่ภาพและแถบประโยคขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูภาพการล้างแก้วน้ำกันก่อนนะคะ คุณครูมีภาพมาให้ทั้งหมด หก ภาพด้วยกันนะคะ ซึ่งภาพเหล่านี้ยังไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำที่ถูกต้องนะคะ แต่เด็กๆสังเกตไหมคะ มี หก ภาพแสดงว่าขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำที่ถูกต้องจะต้องมี หก ขั้นตอนด้วยกันแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาอ่านแถบประโยคขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่แถบที่หนึ่งนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งค่ะ แถบที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย อ่างล้างจาน หรือกะละมัง แถบที่สาม ล้างแก้วน้ำในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น แถบที่สี่ เก็บแก้วที่แห้งแล้วไว้ในตู้หรือตะกร้าโป่ง แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้ แถบประโยคที่ห้าแล้วค่ะ คว่ำแก้วในที่ คว่ำแก้วหรือนำไปผึ่งจนแห้ง และแถบประโยคสุดท้ายของเรานะคะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้ว เด็กๆคะ แถบประโยคขั้นตอนการล้างแก้วน้ำเหล่านี้นะคะ คุณครูก็ยังไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนเลยนะคะ อ้าว เราไปเล่นเกมไล่ล่าเขาวงกตกันดีกว่าค่ะ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ คลิกลิงก์เข้าไปนะคะ โดยเราจะเล่นเกมค่ะ จับคู่ภาพและแถบประโยคขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำให้ถูกต้องนะคะ เวลาเล่นคุณครูกำหนดให้นักเรียนเล่นภายในเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้าตา หน้าต่างแบบนี้นะคะ เกมออนไลน์นี้คุณครูก็สร้างมาจากเว็บแอปพลิเคชัน Wordwall ค่ะ เป็นเกมไล่ล่าเขาวงกตเพื่อจับคู่ภาพและแถบประโยคขั้นตอนการการล้างแก้วน้ำที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะ ให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ชื่อสกุลแล้วก็เลขที่นะคะ แล้วคลิกเริ่มค่ะที่ปุ่มสีฟ้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากนักเรียนคลิกปุ่มเริ่มแล้ว เราก็จะไปเจอหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ เป็นสีดำๆนะคะ อธิบายรายละเอียดไว้ว่าการไล่ล่าเขาวงกตค่ะ เกมนี้เป็นเกมไล่ล่าเขาวงกตเพื่อจับคู่และแถบประโยคขั้นตอนการการล้างแก้วน้ำนะคะ นักเรียนมาดูคำอธิบายด้านล่างกันก่อนค่ะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ ให้นักเรียนวิ่งไปยังโซนคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องหลีกเลี่ยงศัตรูด้วยนะคะ เราไปเริ่มเล่นเกมโดยคลิกปุ่มสีฟ้านะคะ เริ่มกันเลยค่ะเมื่อนักเรียนเข้ามานะคะ ก็จะเจอเลขนับถอยหลังค่ะ สาม สอง หนึ่ง สตาร์ทนะคะ อย่าลืมว่าเกมนี้คุณครูให้เวลาเด็กๆทำ สิบห้า นาทีนะคะ นักเรียนดูนะคะคำอธิบายด้านล่างนะคะ เป็นแถบประโยคที่เราช่วยกันอ่านเมื่อกี้นะคะ ยกตัวอย่าง ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง นักเรียนจะต้องนำตัวละครของเรานะคะ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์สีแดงๆเนี่ย เดินนะคะ เพื่อไปจับคู่กับภาพให้ถูกต้องนะคะ โดยนักเรียนต้องหลีกเลี่ยงศัตรูของเราด้วยนะคะ ศัตรูเราจะเป็นตัวสีฟ้าฟ้าค่ะเด็กๆ นักเรียนดูเส้นทางนะคะ เป็นเขาวงกตนะคะ อ่าถ้านักเรียนเดินไปถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถหลีกเลี่ยงศัตรูได้นะคะ ก็จะปรากฏเครื่องหมายถูกและบอกว่าถูกต้องค่ะ แต่ถ้านักเรียนเลือกผิดนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายกากบาทผิดขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ เวลาก็จะนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่าถ้านักเรียนไม่สามารถหลีกเลี่ยงศัตรูได้นะคะเลยโดยที่เราเดินไปชนศัตรูเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของเราตายนะคะ ต้องเริ่มชีวิตใหม่นะคะ โดยนักเรียนอย่าลืมดูแถบประโยคด้านล่างแล้วก็จับคู่กันให้ถูกต้องด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนเล่นเสร็จเนี่ยก็จะพบ บอร์ดคะแนนนะคะ แล้วก็เวลาที่นักเรียนใช้ไป คุณครูนะคะจะจัดลำดับ leaderboard เอาไว้สิบลำดับนะคะ หลังจากที่นักเรียนเล่นกันไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแสดงให้เห็นกันว่าใครเป็นสิบลำดับแรกของห้องเรานะคะ โดยเราจะ ดูจาก ตอบคำถามได้ถูกต้อง แล้วก็เวลาที่ใช้น้อยที่สุดนะคะ ก็จะได้อยู่ในลำดับที่หนึ่งค่ะ ถ้านักเรียนอยากจะรู้คำตอบนะคะ ว่าที่นักเรียนเล่นไปนั้นข้อไหนถูกหรือข้อไหนผิดนะคะ ก็ไปคลิกที่แถบแสดงคำตอบได้ หรือบางคนอยากจะเริ่มเล่นใหม่นะคะ ก็สามารถคลิกเริ่มเล่นใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่เราได้เล่นเกมกันแล้วนะคะ เราก็ไปดูขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำที่ถูกต้องกันนะคะ ขั้นตอนล้างแก้วน้ำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งก่อนค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สอง เราก็จะผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดลงในถ้วยนะคะ หรืออ่างล้างจาน หรือในกะละมังก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำยาล้างจาน ถูให้ทั่วนะคะ ภายในแก้วแล้วก็ภายนอกแก้ว และก็ที่ขอบแก้วด้วยนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนที่สี่แล้วนะคะ หลังจากนั้นนำแก้วไปล้างในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งนะคะ จนกว่าจะหมดฟองแล้วก็ไม่ลื่นนะคะ ขั้นตอนที่ห้าแล้วค่ะ นักเรียนคว่ำแก้วในที่คว่ำแก้วนะคะ หรือเราจะนำไปผึ่งจนแห้งนะคะ สุดท้ายขั้นตอนที่หกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บแก้วที่แห้งแล้วไว้ในตู้นะคะ หรือตะกร้าโป่ง แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและก็ฝุ่นละอองต่างๆนะคะ ขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำที่ถูกวิธีก็มีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันค่ะ คุณครูยังมีคำถามมาถามเด็กๆอีกนะคะ นักเรียนมีวิธีการอย่างไรคะในการล้างแก้วน้ำให้สะอาดไม่มีกลิ่นคาว กลิ่นคาวก็คืออาจจะเป็นกลิ่นของเนื้อสัตว์หรือกลิ่นอาหารทะเลนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ ใครอยากจะตอบนะคะ ให้ยกมือขึ้นนะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะตอบผิดนะคะ ตอบผิดหรือถูกไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียนกล้าแสดงออกและกล้าแสดงความคิดเห็นของเรานะคะ เอาหลังจากที่เราได้ฟังนะคะ เพื่อนๆนะคะ บอกวิธีการในการล้างแก้วน้ำให้สะอาด ไม่ให้มีกลิ่นคาวไปแล้วนะคะ คุณครูก็พอจะมีแนวคำตอบมาให้เด็กๆนะคะ ได้นำไปใช้กันนะคะ โดยวิธีการแยกแก้วน้ำออกจากจานชามใส่อาหารนะคะ ก่อนล้าง เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวและคราบอาหารติดแก้ว ที่สำคัญนะคะ เราควรจะล้างแก้วน้ำให้เสร็จก่อน จึงจะล้างจานชามใส่อาหารนะคะ เราก็จะสามารถสรุปแผนภาพความคิดขั้นตอนของการล้างแก้วน้ำนะคะ ออกได้เป็นสี่ขั้นตอนด้วยกันดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย อ่างล้างจานหรือกะละมัง สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้วภายนอกแก้วแล้วก็ขอบแก้วนะคะ สี่ ล้างแก้วน้ำในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งจนหมดฟองและไม่ลื่น ห้า คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้วหรือนำไปผึ่งจนแห้ง และขั้นตอนที่หกคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เก็บแก้วที่แห้งแล้วไว้ในตู้หรือตะกร้าโป่ง แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าคุณครูนะคะ อยากให้นักเรียนได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีนะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปหลายสัปดาห์แล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ เด็กๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นมาเลยค่ะ เอาใครอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นยกมือขึ้นนะคะ หลังจากที่เราได้แสดงความคิดเห็นกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีแนวคำตอบนะคะ ของประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็จะมีสามข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็จะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารสะอาด ปราศจากเชื้อโรค จึงใส่อาหารรับประทานได้อย่างปลอดภัย ข้อที่สองค่ะ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดค่ะ และสุดท้าย อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารใช้งานได้นาน ไม่ชำรุด ไม่แตกหักแล้วก็ไม่เสียหายนะคะ ถ้าเราล้างอุปกรณ์เครื่องใช้อย่างถูกวิธี เรามาสรุปความรู้ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งเรื่องบ้านน่าอยู่นะคะ การช่วยพ่อแม่ล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระในการทำงานบ้าน แล้วก็ฝึกให้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ด้วย หลังจากที่เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีงานมาให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ โดยให้นักเรียนฝึกปฏิบัติล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือจานชามช้อนนะคะ แล้วบันทึกผลการปฏิบัติลงในแบบบันทึก และบอกประโยชน์ของการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร ซึ่งให้นักเรียนทำลงในหนังสือเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ข้อที่สี่จะอยู่ในหน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะ เป็นแบบบันทึกนะคะ และให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยจะอยู่ในข้อที่ห้า หน้าที่สามสิบแปดค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่ง บ้านน่าอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นหน่วยที่สอง เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ให้เด็กๆคอยติดตามคราวต่อไปกันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ